วิดีโอวันนี้ขอนำเสนอข่าวใหญ่ที่อาจสั่นสะเทือนตลาดรถยนต์ประเทศไทย โดยเฉพาะในกลุ่มรถ K-Car และ KSUV เมื่อพูดถึงคำว่า KSUV รถคันแรกที่หลายคนนึกถึงคงหนีไม่พ้น Suzuki Jimny รถออฟโรดไซส์เล็กที่โดดเด่นด้วยโครงสร้างแข็งแกร่ง ระบบขับเคลื่อน4ล้อแท้ และดีไซน์เหลี่ยมบึกบึนแม้เปิดตัวมาหลายปีแล้ว แต่ความนิยมยังสูงต่อเนื่องมีคิวรอส่งมอบยาวสมกับฉายา ราชาแห่ง K Off-Road อย่างไรก็ตามความเชื่อที่ว่าไม่มีใครสั่นคลอนJimnyได้อาจกำลังจะเปลี่ยนไป ข้อมูลหลุดล่าสุดเผยให้เห็น KSUV รุ่นใหม่จาก Daihatsu ซึ่งถูกวางตัวให้เป็นคู่แข่งโดยตรง และคาดว่าจะเปิดตัวราวปี 2026 แม้จะยังอีกไกลแต่คอนเซปต์ที่ปรากฏออกมาชัดเจนมาก นี่คือความพยายามอย่างจริงจังของ Daihatsu ในการท้าชนJimnyแบบไม่อ้อมค้อม แนวคิดการออกแบบ รถรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้สร้างสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งและความประณีต ไม่ใช่รถลุยล้วนและไม่ใช่รถเมืองอย่างเดียวภายใต้ข้อจำกัดของรถเคกลับให้ภาพลักษณ์ทรงพลังตั้งแต่แรกเห็น สะท้อนภาษาการออกแบบใหม่ของ Daihatsu ที่เห็นได้จากกลุ่มอย่างตันโต้และร็อกกี้ ภายนอกมาในธีมนีโอเรโทรตัวถังทรงเหลี่ยมชัดเจนไฟหน้าเลดทรงกลมพร้อม DRL แบบวงแหวนให้ความคลาสสิกแต่ดูทันสมัยกระจังหน้ามาพร้อมตัวอักษร Daihatsu ขนาดใหญ่สื่อถึงความแข็งแกร่งแบบรถใช้งานจริง คล้ายรถออฟโรดระดับตำนานอย่าง Land Cruiser ด้านข้างและล้อ ซุ้มล้อและชายล่างสีดำขนาดใหญ่ช่วยเสริมความบึกบึน พร้อมวัสดุไม่พ่นสีที่เหมาะกับการใช้งานหนัก การเลือกใช้สีทูโทนทำให้รถดูพรีเมียมขึ้น และลดความสูงในสายตา ล้ออัลลอยหลายก้านดีไซน์เรียบหรู แสดงให้เห็นชัดเจนว่ารถรุ่นนี้เน้นไลฟ์สไตล์ ใช้ในเมืองได้ทุกวันและพร้อมออกทริปในวันหยุด การออกแบบภายในเน้นฟังก์ชันและความมั่นใจในการขับขี่ แดชบอร์ดแนวนอนช่วยให้มองเห็นง่ายและรู้สึกโปร่ง โล่ง จออินโฟเทนเมนต์แบบลอยขนาดใหญ่เพิ่มความทันสมัย คาดว่าจะรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางและข้อมูลการขับขี่แบบออฟโรด จุดที่น่าสนใจคือยังคงใช้ปุ่มและลูกบิดจริงในฟังก์ชันหลัก แสดงถึงแนวคิดที่ให้ความสำคัญกับการใช้งานจริงมากกว่าความล้ำเพียงอย่างเดียว กลุ่มเป้าหมาย รถรุ่นนี้ชัดเจนว่าออกแบบมาเพื่อ คนเมืองที่มีไลฟ์สไตล์แอร์ออกอทีฟผู้ที่ชอบดีไซน์ออฟโรดคลาสสิกแต่ต้องการความทันสมัย สายแต่งรถที่ต้องการพื้นฐานตัวถังเหลี่ยมเรียบสำหรับคัสตอม ระบบขับเคลื่อนที่คาดการณ์มีข่าวลือว่าจะมีให้เลือกถึง 3 รูปแบบ เครื่องยนต์เบนซิน 660 ลูกบาศก์เซนติเมตรเทอร์โบ ระบบ e-Smart Hybrid ที่ประหยัดสูง รุ่นไฟฟ้า 100%ที่ให้แรงบิดทันทีเหมาะกับการใช้งานในเมืองและออฟโรดเบาๆ เปรียบเทียบกับJimny Jimny ยังเหนือกว่าในด้านความอึดและระบบ 4WD แท้แต่ต้องแลกกับความกระด้างและอัตราสิ้นเปลือง ในขณะที่ Daihatsu เลือกแนวทางโมโนคออกที่นุ่มนวล ประหยัดและเหมาะกับการใช้งานจริงของผู้ใช้ส่วนใหญ่ สรุป Daihatsu ไม่ได้พยายามเอาชนะ Jimny ในสนามออฟโรดสุดขั้วแต่เลือกโจมตีในจุดที่ Jimny ยังไม่ครอบคลุมทั้งความสบายความประหยัดและพลังงานไฟฟ้า หากข้อมูลทั้งหมดเป็นจริงรถคันนี้อาจกลายเป็นผู้เปลี่ยนเกมของตลาด KSUV อย่างแท้จริง